สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู ออกเมื่อปี 2491 ค่ะ สำหรับพระองค์นี้นะคะเป็นพระฝากขายนะคะ ไม่ใช่พระของอิ่มค่ะ ซึ่งเขาก็ฝากขายมานานแล้วอิ่มก็เพิ่งได้ทำคลิปนะคะ สำหรับตามข้อมูลนะคะ พระรุ่นนี้นะคะ ออก สมัยที่หลวงปู่พิมพานะคะ ท่านยังอยู่วัดระฆังนะคะ อันนี้คือตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองค่ะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2491 ค่ะ เมื่อเทียบความสูงกับขนาดเหรียญ10 บาทนะคะ สำหรับพระนะคะรุ่นนี้เขาก็เป็นที่นิยมกันนะคะ อิ่มเห็นราคามาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 8,000 นะคะ เมื่อข้อมูลเมื่อประมาณปี 2562 นะคะ ข้อมูลปัจจุบันนี้อิ่มก็ไม่ทราบว่าเขาจริงๆเล่นหากันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าราคาที่อิ่มเปิดไว้ใต้คลิปนี่ลูกค้าก็สามารถต่อรองได้อยู่นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสำหรับพระองค์นี้นะคะ เป็นพระที่เขาฝากขายมานะคะ สมเด็จนะคะหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2491 นะคะ ตามข้อมูลคือสมัยหลวงปู่พิมพาท่านยังอยู่วัดระฆังนะคะ ก็คือออกตั้งแต่สมัยท่านอยู่วัดระฆังนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ